สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ป้าสิมาแกงบักไข่ขำให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าเป็นจั่งใด มีหยังแหน่เครื่องปรุง นี่ค่ะ เขียวๆ นี่คือบักไข่ขำค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา ต้นหอม ผักอีตู่ หรือผักแมงลักเฮานี่เนาะค่ะ เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหอมแดงเนาะค่ะ นี่ ป้าได้ต้มบักไข่ขำไปเด้ ป้าต้มบักไข่ขำ เดี๋ยวมันแบบน้ำมันหลาย ป้าก็เลยจะเอาใส่อีก ต้ม นี่ ป้าต้มค่ะ ต้ม เมื่อกี้อะ มันใสไปค่ะ ต้องต้มให้มันข้นๆ จักหน่อย นี่ค่ะ ต้มให้มันข้นค่ะ โอเค ถ้ามันสุก สีมันก็จะเปลี่ยนจากเขียวๆ เป็นแบบเขียวออกดำๆ คล้ำๆ เนาะค่ะ นี่ป้าก็ทุบหอมแดงใส่เข้าไปนำเด้ค่ะ ทุบหอมแดงใส่เข้าไปนำแล้วค่ะ ค่ะ เนี่ย แล้วมึง มัน ขนาดป้าใส่ไปต้องหลาย เนี่ย มันก็ยังแลดูแบบใสอยู่เนาะ ใสอยู่ นี่ เฮาก็เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปเด้อค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใส่ลงไป ปรุงรสชาติเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ มันบ่ต้มยาก บักไข่ขำเฮานี่เป็นพืชชนิดหนึ่งเด้อค่ะ เป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะ ขึ้นอยู่ตามแม่น้ำ ป้าจะลองชิมเบิ่งก่อนค่ะ ป้าก็เคยเฮ็ดแต่เด็กน้อย โอ้ บ่แม่น ป้าเคยกินแต่เป็นเด็กน้อย อันนี้ป้าเฮ็ดครั้งแรกล่ะค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ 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 นี่ค่ะท่านผู้ชม เห็นบ่ มันก็จะเขียว เขียวขึ้นมาจั่งซี้ ตอนนั้นเขียวออกแบบเขียวไพ เดี๋ยวนี้ออกเขียวดำๆ แล้ว อ้าว ใส่ได้แล้วค่ะ นี่ มันจะต้องข้นจั่งซี้แน่ล่ะค่ะ อ้าว เฮาปรุงพอดีแล้วเนาะค่ะ ปรุงพอดีแล้ว ทีนี้เฮาเอาต้นหอมใส่เด้อค่ะ นี่ ต้นหอมใส่ โอ้ย เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ่ยากค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ่ยาก นี่ ใส่ลงไป บักพริกบ่ใส่เด้อค่ะ บักพริกบ่ใส่ ผู้ใดแบบจะกินเผ็ดก็ใส่ได้ แต่บัดทีนี้ป้าเฮ็ดให้คุณยายสมจิต เพิ่นบ่กินเผ็ดค่ะ เพิ่นกินแบบนี้ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นแบบนี้เนาะค่ะ โอเคค่ะ แกงบักไข่ขำเฮาใส่ได้ ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไดค่ะ แกงบักไข่ขำป้า มากินนำกันเด้อค่ะ โอ้ย ฝีมืออร่อยสุดยอดค่ะ